สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาทำ ใบเลื่อยฉลุ ไม้ไผ่นะครับ หรือว่าฉลุไม้นะครับ โดยผมทำจาก ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ก็เป็น ใบเลื่อยที่ ลดต้นทุนก็ว่าได้นะครับ ปกติถ้าซื้อร้านตามร้านทั่วไปมันจะมีขนาดใหญ่นะครับ เวลาตัดชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานที่เล็กๆนะครับ ความละเอียดสูงจะ ชิ้นงานเราจะเสียหายแตกนะครับ แต่ใช้ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าดีมากนะครับทำจากใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ก็ใบหนึ่งก็ทำได้สี่ใบนะครับ แบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกแล้วก็ วัดขนาดนะครับ ขีดเส้นวัดขนาดใบเลื่อยของเรานะครับ แล้วก็ใช้ คีมล็อกนะครับ ล็อกนะครับ แล้วก็ใช้ใบเจียนะครับ ใบเจียอาจจะเป็นใบเจียหรือว่าใบตัดก็ได้ครับ แต่งตาม เส้นที่เราทำไว้นะครับ ค่อยๆตัดแต่งไปเรื่อยนะครับ ตัดแต่งไปเรื่อย จนได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ ใบเลื่อยตัวนี้นะครับ ที่ใช้มาถือว่าโอเคนะครับ คุณภาพใช้งานก็ ดีนะครับ ความละเอียดสูงนะครับ ใช้กับเจาะไม้ไผ่ก็ได้ ตัดตัวหนังสือที่ที่ใช้อยู่ประจำก็มี ตัดตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ฉลุไม้ไผ่นะครับ ใช้งานดีนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรานะครับเจียเจียได้ขนาดตามต้องการแล้วนะครับ เราก็ต้องมาตกแต่งนะครับ ตกแต่งผิวนะครับ ตกแต่งผิวให้เรียบเนียนนะครับ เพราะว่า ใบตัวนี้นะครับ มันขนาดเล็กนะครับ เวลาเราเราใช้งาน จะมีผลกระทบต่อไอ้ลูกกลิ้งไอ้ตัวจิ๊กซอว์นะครับ ฉะนั้นถ้าเราตัดแล้วเรามา ใส่เลยนะครับอ่ามันมี อ่าเหลี่ยมนะครับทำให้ลูกกลิ้งเราเสียหายนะครับ ฉะนั้นต้อง อ่านำมาตกแต่งนะครับ แต่งขัดผิว ผิวคมขอบนะครับ ให้เรียบเนียนนะครับ อ่า อ่าแล้วต่อไปเราก็นำไป ขัดใส่กระดาษทรายนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นหิน ลับคมมีดก็ได้นะครับ ขัดขัดขัดให้ ให้เรียบเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่ ละเอียดนี่ ก็ จิ๊กซอว์เราจะเสียหายนะครับ เดี๋ยว มาลองตัดดูนะครับ คุณภาพว่าจะดีขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ตัวนี้ ถือว่าลดต้นทุนนะครับ ปกติถ้าเป็นใบทั่วไปก็ สามสิบสี่สิบนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเทคนิคฝากเล็กน้อยแค่นี้ครับ สวัสดีครับ